ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ทรงมีพระราชดำริผนวกรวมวัดรังสีสุทธาวาสซึ่งอยู่ติดกับวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารให้เป็นวัดเดียวกัน โดยรักษาพระอุโบสถไว้ และเรียกบริเวณดังกล่าวว่าคณะรังสี วัดบวรนิเวศวิหารจึงมีพระอุโบสถสองหลังด้วยกัน พระอุโบสถคณะรังสีเป็นอาคารยกพื้นสูง หลังคาทรงไทยชั้นเดียวแบบเรียบง่าย ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ประทับนั่งขัดสมาธิราบ ลักษณะพระพักตร์นิ่งอย่างหุ่น พระโอษฐ์แย้มเล็กน้อยคล้ายเรือประทุน ตามรูปแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สิ่งสำคัญคือสัตตปดลเศวตฉัตรที่กางกั้นเหนือพระประธาน เป็นฉัตรสุมพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์